น่าเป็นห่วงอีกรายดาราสาวไลฟ์สดเปิดเพลงเศร้าเทยาเป็นกรรม ใช้กรรไกรตัดผม เพจมงกุฎนางงามบิวตี้เพจแตนเปิดเผยว่านอกจากยูบอยทีเจหรือจิรายุทธผโลประการ แรปเปอร์ชื่อดังที่ออกอาการน่าเป็นห่วง หลังโพสต์หมดไฟในการใช้ชีวิตทำบางอย่างไปแล้วแต่ไม่สำเร็จ อีกทั้งเมื่อคืนที่ผ่านมายังทำให้แฟนคลับและคนบันเทิงแตกตื่นเพราะหายตัวไปติดต่อไม่ได้ ก่อนที่ทีมงานจะพบตัวและกลับบ้านอย่างปลอดภัย ยังมีรายของฟิล์มมิสทิฟฟานี่ 2007 หรือธัญรัตน์ จิราพัฒภากรที่มีอาการน่าเป็นห่วงโดยไลฟ์สดเปิดเพลงเศร้า หยิบกรรไกรมาตัดผมตัวเองและเทยาใส่มือเป็นกำ ทำเอาแฟนๆแห่เป็นห่วงซึ่งภายหลังจบไลฟ์ ฟิล์มได้ลบไลฟ์ดังกล่าวทิ้ง ด้านในเฟซบุ๊กเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ข้อความเศร้าเป็นเนื้อเพลงกระเทยไม่เคยนอกใจของวิทไฮเปอร์ และข้อความว่าใครพอแนะนำคุณหมอโรงพยาบาลไหนที่รักษาอาการปวดหัวไมเกรนหรือปวดหัวเรื้อรังไหมคะแนะนำหน่อยค่ะอีกด้วย